ครับสวัสดีครับสวัสดี เอฟ ซี นะครับที่อยู่ทางบ้านนะครับแล้วก็ เอฟ ซี ที่อยู่ต่างประเทศ หนึ่งร้อยสามสิบหก ประเทศทั่วโลกนะครับวันนี้จะพาทุกท่านมาดูศาสตร์ของคนจีนนะครับซึ่งก็เป็นลักษณะนะครับที่เขาเรียกว่ากิมตุ้งมงคลเนี่ยนะครับ ซึ่งลักษณะเส้นกิมตุ้งมงคลนะครับก็จะเป็นคล้ายๆกับเรือไม้โบราณของคนจีน ซึ่งเส้นก็จะเกิดจากในส่วนของเส้นชีวิตนะครับ ลักษณะเส้นกิมตุ้งนะครับ ก็จะมีเส้นตัดนะครับ เส้นตัดขึ้นมาลักษณะนี้นะครับ แล้วก็มีลักษณะเส้นที่วิ่งเข้าไป นะครับ ไปหาในส่วนของเส้นสมอง นะครับแล้วก็ วิ่งนะครับเข้าในส่วนของ ลักษณะนะครับ เส้นสมองนะครับ ไปจบกันทางด้านเส้นชีวิตนะครับลักษณะก็จะเป็นลักษณะเหมือน เหมือนเรือนะครับเหมือนเรือ ของคนจีนนะครับเหมือนหรือเหมือนเรือไอเงินโบราณของคนจีนนะครับ อันนี้ก็จะเป็นลักษณะกิมตุ้งนะครับ อันนี้ก็จะเป็นเส้นกิมตุ้งมงคลนะครับเดี๋ยวเขียนให้ท่านผู้ชมดูก่อนนะครับ ลักษณะเส้นนี้ถือว่า เป็นเส้นที่ จะพูดถึงหลักนะครับเขาบอกว่าเป็น คล้ายๆบ่อน้ำ บ่อน้ำพระอินทร์นะครับก็คือ ตักกินไม่มี หมดนะครับ เส้นกิมตุ้งมงคลนะครับ ถือว่าเป็นลักษณะเส้นที่ดี นะครับถ้าอยู่ในลายมือของใครเนี่ยถือว่าดีนะครับ กลุ่มกิมตุ้งมงคล ซึ่งเป็นลักษณะการพยากรณ์นะครับหรือทำนายทายทักของคนจีนนะครับ คนจีนก็มีการ ดูในส่วนของพยากรณ์เหมือนกันนะครับในส่วนของลายมือนะครับ ซึ่งก่อนที่จะเข้าสู่ในส่วนของลักษณะเส้นนะครับที่เราจะพยากรณ์ ผมก็จะพาทุกท่านนะครับแนะนำในส่วนของเส้นหลักของเรานะครับ ซึ่งในส่วนของการพยากรณ์ทุกครั้งในเส้นหลักต้องดีด้วยนะครับเส้นหลักเส้นแรกนะครับเขาเรียกว่าเส้นชีวิตจุดกำเนิดอยู่ระหว่างนิ้วโป้งนิ้วชี้นะครับ ก็จะเป็นเส้นที่ลากผ่านมาลักษณะนี้ เส้นชีวิตที่ดีนะครับถ้าพูดถึงตามตำรานะครับเส้นจะไม่ขาดไม่เป็นเกาะไม่เป็นโซ่นะครับ อันนี้ก็จะเป็นลักษณะเส้น ในส่วนของเส้นชีวิต นะครับที่ยาวลงมา ซึ่งในส่วนของเส้นชีวิต หากยาวลงมานะครับจนถึง ข้อมือนะครับถ้าพูดถึงตามตำราเนี่ย เกี่ยวกับเรื่องของนะครับ ชีวิตนะครับที่ยืนยาวนะครับชีวิต อายุยืนเนี่ยแหละนะครับ อายุมากกว่า เจ็ดสิบ ปีขึ้นไปนะครับ แล้วก็เส้นที่สองนะครับเขาเรียกว่าเส้นสมองนะครับ จุดกำเนิดอยู่ระหว่างนิ้วโป้งนิ้วชี้เหมือนกันนะครับ ลากผ่านมา เส้นสมองของใครที่ยาวนะครับ การพยากรณ์หรือทำนายทายทักก็จะเกี่ยวกับเรื่องของสติปัญญานะครับ หรือมันสมองเนี่ยจะเป็นบุคคลที่ฉลาดหลักแหลมนะครับ อันนี้ก็คือเส้นสมอง เส้นที่สามอยู่ใต้นิ้วก้อยนะครับ ลักษณะเส้นนี้เขาเรียกว่าเส้นใจหรือเส้นจิตใจนะครับ บางคนก็มีลักษณะเส้นใจหรือเส้นจิตใจนะครับ สั้นแบบนี้นะครับ ถ้าใครมีลักษณะเส้นใจหรือเส้นจิตใจเนี่ยสั้นนะครับ หมายถึงบุคคลผู้นั้นก็จะเป็นคนที่ ขี้ใจน้อยใจนะครับ ใจน้อยหรือน้อยใจเนี่ยเพราะว่าเส้นใจนี่สั้น แต่ใครมีเส้นใจที่วิ่งเข้าหาในส่วนของเนินพฤหัสนะครับ หรือใต้นิ้วชี้นะครับ การพยากรณ์หรือทำนายทายทักเนี่ยก็จะเกี่ยวกับเรื่องของมีโอกาสนะครับที่จะได้เป็นเจ้าคนนะครับนายคนในภายภาคหน้า อันนี้ก็จะเป็นลักษณะเส้นนะครับที่เขาเรียกว่าเส้นใจนะครับที่ยาว ทีนี้มาดูลักษณะเส้นนะครับ สัญลักษณ์กิมตุ้งเนี่ยเป็นศาสตร์ของการพยากรณ์ของคนจีนนะครับ ก็จะเป็นลักษณะเส้นที่เกิดจากเส้นชีวิตนะครับ แล้วก็เส้นนี้ก็วิ่งตัดออกมาลักษณะนี้นะครับ แล้วก็วิ่งตัดขึ้นไปนะครับ ตามเส้นวาสนานี่แหละ ตัดขึ้นไปแล้วก็ไปไปจบอยู่ตรงบริเวณเส้นสมองนะครับ ลักษณะนี้แหละ เดี๋ยวผมจะไฮไลท์นะครับ เดี๋ยวจะได้ไม่งง อันนี้ก็คือสัญลักษณ์นะครับ ที่เขาเรียกว่ากิมตุ้งนะครับ ที่ไฮไลท์ไว้ทั้งหมดนะครับ กิมตุ้งก็คือสัญลักษณ์เงินโบราณของคนจีนนะครับ หรือเรือโบราณของคนจีนนี่แหละ ถือว่าเป็นลักษณะนะครับ ใครมีก็จะมั่งมีสีสุข มีเงินมีทองนะครับ ทรัพย์สินเงินทองมากมาย อันนี้ก็คือเป็นศาสตร์ของคนจีนเลยนะครับ ในส่วนของการพยากรณ์หรือทำนายทายทักนะครับ ทีนี้การพยากรณ์นะครับ หรือทำนายทายทัก สัญลักษณ์กิมตุ้งนะครับ ก็จะเกี่ยวกับเรื่องของการงานนะครับ จะมีความมั่นคงนะครับ ร่ำรวยเรื่องของการเงินด้วยนะครับ เป็นลักษณะดึงดูดโชคลาภได้ดีนะครับ สัญลักษณ์กิมตุ้ง แล้วก็ข้อที่หนึ่ง ถ้าอะไรเป็นข้อนะครับ ข้อที่หนึ่งก็คือจะร่ำรวยเป็นเศรษฐีนะครับ ข้อที่สองนะครับ จะมีโชคนะครับ มีโชค ข้อที่สามนะครับ จะได้ลาภนะครับ ได้ลาภได้ยศนะครับ ข้อที่สี่นะครับ เขาเรียกว่าค้าขายดีนะครับ มีกำไร อันนี้ก็จะเป็นศาสตร์การพยากรณ์ของคนจีนนะครับ คนจีนโบราณนะครับ ซึ่งคนจีนก็มีศาสตร์ในส่วนของการพยากรณ์ลายมือเหมือนกันนะครับ คนไทยก็มีนะครับ คนญี่ปุ่นก็มีนะครับ แล้วแต่ความเชื่อถือนะครับของแต่ละศาสตร์นะครับ อันนี้ก็สำหรับวันนี้ก็ขอจบการนำเสนอในส่วนของลักษณะเส้นกิมตุ้งมงคลนะครับ เพียงเท่านี้ สวัสดีครับ